สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
นี่ก็ อยู่กับน้ำครับที่บ้านสวนพระราม 5พอดีเขื่อนแตกครับผม ตอนนี้เขากำลังทำการซ่อมตอนนี้ในบ้านก็ท่วมหมดแล้วนะครับในบ้านเนี่ย ในบ้านก็ท่วมหมดแล้วนะฮะสวัสดี 1,000 คน ตอนนี้ในบ้านไม่เก็บอะไรแล้วครับปล่อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้บ้านสวนพระราม 5นะครับข้างนอกเขื่อนแตกนะครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับน้ำข้างนอกเยอะกว่าในบ้านแล้วก็ ถนนข้างนอกสูงกว่าบ้านแต่ถนนข้างนอกน้ำท่วมแล้วตอนนี้น้ำก็ กำลังไหลเข้ามาเติมในบ้านนะครับแล้วจังหวัดนนท์ตรงนี้ นะครับผมอยู่ บางสีทองนี่ก็เป็น แอ่งกระทะอันนี้เป็นบ้านสวนตายายที่พระราม 5นะครับ แล้วก็ข้างในบ้านสวนก็ท่วมหมด ข้างในก็ท่วมตอนนี้หมาเครียด หมาเครียดครับหมา7ตัวมันเครียดมันกัดกันใหญ่เลย นะครับ เนี่ยฮะข้างในก็เป็นน้ำตกแล้วนะครับ น้ำข้างนอกก็เยอะ นี่เราสูบแล้วนะสูบแล้วก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ น้ำข้างนอกมันท่วมนะครับแล้วดูบ้านสวนของเราเป็นแอ่งกระทะข้างในเนี่ยเป็นน้ำตกเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้เป็นบ้านตายายที่พระราม 5นะครับเป็นบ้านสวนตายายผมที่พระราม 5อันนี้เป็นบ้านดั้งเดิม แล้วก็ข้างในที่เป็นสวนนะก็น้ำท่วม หมดแล้วนะครับบ้านข้างในก็น้ำท่วมหมด หมาก็เครียดนะตอนนี้หมาเครียดมาก สวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับตอนนี้ก็ อยู่กับน้ำครับที่บ้านสวนพระราม 5พอดีเขื่อนแตกครับผม ตอนนี้เขากำลังทำการซ่อมเขื่อนอยู่ เขาทำการซ่อมเขื่อนอยู่นะครับ แล้วก็น้ำข้างในก็เยอะน้ำข้างนอกก็เยอะแล้วดู คุณจะได้ยินเสียงหมากัดกันเพราะมันเครียด เนี่ยเสียงหมามันกัดกันมันเครียด มันเครียดมันไม่มีที่อยู่น้ำท่วม ตอนนี้ในบ้านก็ท่วมหมดแล้วนะครับในบ้านเนี่ย ในบ้านก็ท่วมหมดแล้วนะฮะสวัสดี 1,000 คน ตอนนี้ในบ้านไม่เก็บอะไรแล้วครับปล่อยแล้วครับ นะ ตอนนี้ในบ้านก็ไม่เก็บอะไรแล้วครับปล่อยครับ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ ดูดิอันนี้ก็ ฝนตกตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งอ่ะ ฝนตกตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งแล้วก็ยังไม่หยุดตกแล้วก็ข้างนอก ผมอยู่พระราม 5ครับบ้านสวนพระราม 5เป็นบ้านสวนตากับยายที่เราอยู่ นะครับเป็นประจำ แล้วก็เขื่อน ตรงวัดท่าก็แตกวัดท่าบางสีทองอ่ะ เขื่อนตรงวัดท่าบางสีทองใครอยู่จังหวัดนนท์นะฮะ เมื่อช่วงเย็นนี้ตรงเขื่อนวัดท่าบางสีทองก็แตกแล้วตอนนี้พระราม 5น้ำท่วมหมดเลย ตอนนี้สะพานพระราม 5ก็น้ำท่วมหมด ในบ้านก็เฟอร์นิเจอร์อะไรโต๊ะเก้าอี้ก็ ตอนนี้ก็ต้องปล่อยครับสูบไม่ได้ดูดไม่ได้ สูบไม่ได้ดูดไม่ได้เพราะว่าน้ำข้างนอกมันเยอะ น้ำข้างนอกนี่ก็ถึงหัวเข่าแล้วก็กำลังเต็มข้างในเนี่ยข้างในก็ใกล้เต็มแล้ว นะครับ นี่ เห็นไหม หน้ามันแผลบเลย ตั้งแต่บ่ายสอง ตั้งแต่บ่ายสองนะครับฝนตกวันนี้ ฝนตกตั้งแต่บ่ายสองจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดแล้วก็ไม่รู้จะหยุดตอนไหน สวัสดี 1,400 คนตอนนี้ที่ไหนท่วมบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวหาที่วางร่มก่อนมันไม่มีที่วางร่ม รองเท้าลอยหมดแล้ว นี่ครับฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ฝนก็ยังไม่หยุดตก ฝนยังไม่หยุดตกครับข้างในก็เห็นไหมเห็นขาเก้าอี้ไหม เห็นขาเก้าอี้ไหม แล้วดูหน้าบ้านเรามีน้ำตก นี่ หน้าบ้านเรามีน้ำตกครับ แล้วตอนนี้น้ำมันท่วมข้างบน ตอนนี้น้ำมันท่วมข้างบนมันท่วมข้างบนน่ะแล้วดูข้างล่างตอนนี้ก็ใกล้จะ